สวัสดีครับ ผมพีระฮาร์ดนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนเรื่องของของเล่นอีกครั้งนะครับ ก็ยังเป็นลาย Marvel อยู่ วันนี้จะคุยของเล่นตัวหนึ่งนะครับ ที่มีงานเขาเรียกงาน เค โอ แล้วกันงาน Knock off ออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ปกติคือแรมากนะครับ ก็คือ Dragon Man Dragon Man เนี่ยออกมาในซีรีส์ของ Fantastic Four นะครับ ซึ่งจริงๆตัวเขาเนี่ยจะเป็นยุคท้ายของ Toy Biz นะครับ แล้ว ก็เปลี่ยนไปนะครับ ผมเนี่ยเข้าวงการมาก็รู้รับรู้มาตลอดว่า Dragon Man เนี่ยแรมากนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะมีงาน Knock off หรืองาน เค โอ เนี่ยก็คืองาน ไม่จริงแล้วกัน อยู่ในมือแล้วนะครับ ก็อยู่ข้างหน้าผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะ หยิบให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงแล้ว มีความต่างกับงานแท้เท่าที่ผมรู้ยังไงบ้างนะครับ อาจจะมีชื่อพาดพิงในบรรดาวงการสำหรับผู้ให้ความรู้ดีๆหลายคนเดี๋ยวอาจจะ ขออภัยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ข้างหน้าผมก็คือ Dragon Man นะครับ Dragon Man ตัวที่มาเนี่ยคืออีกทีนะเป็น เค โอ นะ ทุกอย่าง เหมือน กับตัวที่ออกมาในแพ็ค สิ่งที่ไม่เหมือนอันเดียวคือเฉดสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวปีก หรือว่าตัว ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ เราจะค่อยๆไปด้วยกัน ตัว Dragon Man เนี่ย ถ้าเป็นของที่ Original เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ สีจะซีดกว่า นะครับ สีของตัวแท้จะซีดกว่านะครับ ตัวตัว เค โอ เนี่ยสีจะเข้ม ซึ่งเกิดจากเฉดสีนะไม่ได้เกิดจากกาลเวลานะครับ อันนี้หลังจากที่ได้พูดคุยแล้วก็ได้ดูในหลายๆคลิป ปากอ้าได้เหมือนกันนะครับ อ่า ด้านหลัง คือสีมันมันต่างกันโดยชัดเจนนะนะ ก็เดี๋ยวต้องดูต่อไปแล้วกัน จุดขยับต่างๆ อันนี้เสียง ก็ก็ก็แก๊กเลยนะ ยังใหม่อยู่ ตัวนี้เนี่ย อยู่ในมือผมมาประมาณปีกว่าๆแล้ว จุดขยับก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ สีมันค่อนข้างจะ เอ่อจางและดู ดู smooth สมสวยสมจริงกว่ากว่าตัว เค โอ นะครับ อ่าเล่าความเป็นมานิดหนึ่งตัวนี้เนี่ย ผ่านมือเซียนมาสองคนก็คืออันแรกคือคุณดุ๋ยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้คุณดุ๋ยได้จากใคร คุณดุ๋ยนี่ผมว่าทุกคนรู้จักนาทีนะครับ จากนั้นคุณดุ๋ยเนี่ย แกได้มากับ ปีกแกแกได้มาเหมือนเหมือนที่แกเล่านะ อันนี้ผมถ้าแกมาแก้ผมได้ คือแกได้มากับปีกโมนะครับ ปีกโมเนี่ยก็ถูกทำสีมาโดยคุณ มงคลนะครับ อันนี้อันนี้พูดกันในในเท่าไหร่ก็ยอมรับฝีมือนะครับ คราวนี้ตัวปีกโมมาเนี่ยมันถูกทำออกมา แล้วมันก็มาเข้ากับตัว Dragonman ตัวจริงนี้สีเหมือนนะครับ แต่ปีกมันอะไม่ใช่ปีกของของ Dragonman แท้ ปีกของ Dragonman จะเป็นปีกแบบนี้ จะเป็นปีกที่เป็นลักษณะมี กระดูกติดไม่ใช่กระปีกค้างคาวอย่างเดียวนะครับ สีต่างกันนะครับ นี่คือ ตัวแท้ปีกโมที่ผมมีอยู่นะครับ ซึ่งจากคุณดุ๋ยมาที่น้องต้น แล้วตอนนี้อยู่ที่มือผม ใครไปงาน Hero Legend เมื่อ ห้า ปีก่อนจะรู้ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เอามาวางเล่นกันแล้ว ผมก็ยังทึงครึงมันอยู่ไม่นึกว่าวันหนึ่งสุดท้ายมันจะมาอยู่ที่ผมนะครับ อ่ะโอเค ดูปีกกันทีนะ ปีกมันจะ อันนี้ถ้าคุณ จะซื้อจริงๆมันต้อง สีจางปีกนี้สีเหมือน อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า โอเค กลับมาที่ตัว Knock Off หรือ เค โอ นะครับ ก็โอเค ขยับปากนะครับ โดยรวม หางก็เป็นที่มันหางถอดได้นะครับ ตอนในแพ็คของเขาเนี่ยเขาจะใช้คำว่า posable ก็คือสามารถขยับได้ ก็คือ ตัวปีกทั้งสองข้างก็คือเสียบเข้าไป แล้วก็ ขยับได้นะครับ อ่าต้องบอกว่า มันมันมันอยู่ในแพ็คธรรมดาแล้วก็แรนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็น buff ด้วย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะมีการโมเอ่อการรีในเร็วๆนี้หรือเปล่านะ อ่างานจีนลองไปดูใน eBay เองผมผมจะไม่แนะนำอะไรเลย เพราะเป็นงาน เค โอ ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ว่าจะซื้อผ่านใครพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ถามว่ามันก็คือสภาพก็ประมาณนี้นะครับ อ่าของจริงในแพ็คผมว่าราคา หมื่นห้าอัพ ดังนั้นถ้าใครอยากจะเก็บสะสม ตัดสินใจเอาเอง ผมจะไม่แนะนำอะไรใดๆเลยนะครับ โอเค กลับมาที่ตัว Dragon Man นิดนึง ผมเล่าสั้นเลยวันนี้ เออเขาก็เป็น character หนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นลูกกระจอกเลยแหละแมนถูกนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อ เกรสันกิลเบิร์กนะครับ สร้างขึ้นแล้วก็สร้างไม่ค่อยจะสำเร็จจนมี วายร้ายตัวหนึ่งของ Fantastic Four เนี่ยเอาศาสตร์มืดเนี่ยเข้ามาทำดังนั้นมันจึงถูกปลุกด้วยทั้ง เป็นอ่าเขาเรียก Humanoid เป็นเป็นเหมือนร่างจักรกลนะที่สามารถจะ ทำได้เหมือนมนุษย์ และก็มีพลังศาสตร์ของศาสตร์มืดด้วย ก็ออกมาตอนแรกใน Fantastic Four นะครับ โดยธีมหลักๆ แรกๆเนี่ยคือเขาจะสร้างมาให้เหมือนคิงคองนะครับ คือ ไปปิ๊งหญิงนะคือนางเอกนะครับ ใน Fantastic Four ก็เหมือนกัน พี่แกพี่ Dragonman ผมก็ไปปิ๊ง น้องซูเหมือนกันแต่เป็นซูคลาสสิกนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวนี้อาจจะเป็นตัวผมยาว ก็ มีบทบาทประมาณนั้น และก็ยังไปมี บทบาทกับตัว ไปปิ๊งจีนเกรย์อีกด้วยนะครับ อันนี้นี่คือตัวเขาแล้วกัน ก็มีพลังสามารถจะต่อสู้กับฮักเฮอร์คิวลิสอะไรต่างๆได้ แล้วก็ เป็นลักษณะตัวประกอบมากกว่าไม่ได้เป็นตัวหลักเป็นตัวอะไรต่างๆ แต่สำหรับวงการของเล่นไม่ว่าจะเป็น Toy Biz หรือว่า Marvel Legends เขาคือ Rare อันดับหนึ่ง ดังนั้นใครมีถ้าที่ผมรู้คนที่มีในมือตอนนี้ที่ผมรู้ก็มีคุณเป้ กับพี่ชัยนะครับ คุณชัยและอ่าคุณชายแล้วกัน ดังนั้นลองไปดูแล้วกันใครสนใจยังไง อาจจะมีมากกว่านั้นในวงการแต่ว่าเท่าที่ เคยรู้กันแล้วกันนะครับ อันนี้งาน เค โอ นะครับผมก็เอามาให้ดูกันเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ